ในส่วนของการออกแบบนะครับ ผมออกแบบไว้เป็นแบบนี้เนาะนะครับนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแนวๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาประดิษฐ์นะครับ เป็นรถวิ่งตามเส้นหรือว่า robot หุ่นยนต์วิ่งตามเส้นนั่นเองนะครับ ตัวที่จะประดิษฐ์นะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่สองแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับ ผมเอาอุปกรณ์ที่มันเหลือใช้เนี่ยนะครับ มาประดิษฐ์จนตอนนี้คือมันก็ใช้งานได้ดีเลยนะนะครับ ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาประดิษฐ์ขึ้นตัวโครงใหม่เลยนะ ซึ่งผมก็จะออกแบบ นะครับ ออกแบบวาดในกระดาษก่อน แล้วก็ไปออกแบบในคอม แล้วก็เดี๋ยวจะไปใช้ตัววัสดุที่เป็นอะคริลิกแบบนี้ทำเป็นตัวโครงเขานะครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้วาดแบบคร่าวๆเป็นแบบนี้ ผมจะเอาเป็นวงกลมนะ เป็นโครงหลักก็คือสร้างเป็นวงกลมขึ้นมาเนี่ย ที่เห็นมีสองวงคือผมกำลังเลือกอยู่นะว่าจะเอาขนาดที่เป็น เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ หรือว่ารัศมีเนี่ยนะครับสามนิ้ว หรือว่าจะเอาเป็นสองนิ้วครึ่งดีนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้นะ ความตั้งใจที่อยากจะสร้างขึ้นมาอยากจะทำให้เล็ก เล็กแบบพอดีตัวบอร์ดเลยนะ แล้วแบบให้มันดูน่ารักน่ารักนะครับ ทีนี้เราก็เลยได้แบบมาละนะครับ ก็คือเป็น สองจุดห้า นะ รัศมี สองจุดห้า นะครับ แล้วผมก็ตัด ข้างๆออกเพื่อจะใส่ล้อนะ ล้อมันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ย ล้อจะอยู่ประมาณอย่างนี้สองข้างนะครับ แบบนี้สองข้าง นะครับ บอร์ดก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ กลางๆเลย ตรงกลางของวงกลมนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเราก็จะตำให้มันเยื้องกับบอร์ดลงมาข้างล่างนิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาที่มันเดินหน้านะครับ รถมันจะยกล้อนะครับผมนะครับ นี่ครับ แล้วทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะไปขึ้นแบบในคอมพิวเตอร์นะ เพื่อที่จะไปพิมพ์ออกมาอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวกระดาษเนี่ยไปแปะลงบนแผ่นอะคริลิกใสนะ แล้วก็ทำการตัดให้ได้ตามรูปเจาะรูให้ได้ตามตำแหน่งนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ หน้าจอคอมนะนะครับ ก็คือผมจะขึ้นแบบเป็นวงกลมนั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นอันนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ขอปิดส่วนที่มันไม่ได้ใช้ไปก่อนนะครับ ก็คือเป็นอันอันแรกเราจะเป็นอันนี้เลย ขึ้นโครงเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำ grid ขึ้นมา grid ก็คือทำเป็นไกด์ขึ้นมาว่าตรงนี้เป็น center นะครับ แล้วก็จะมีไกด์ต่างๆ ก็คือว่า ไกด์ระยะห่างตรงนี้นะครับเนี่ยระยะห่างตรงขอบบอร์ดตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะ เราก็สร้างไกด์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการวาดนะ เริ่มวาดในส่วนของโครงขึ้นมานะครับนี่ นะครับ อันนี้คือคือเป็นโครงนะ ผมก็วาดแล้วผมก็ตัดเส้นออกไปเนาะ แล้วก็เรามาตัดโค้งอะไรนะครับ ก็จะได้ตัวโครงเปล่าๆมาแบบนี้นะครับ จากที่เราได้โครงเปล่าๆมาปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการใส่บอร์ดเข้าไปนี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวบอร์ด อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมจะวาดแยกเป็น layer layer นะครับ เผื่อเราไม่ใช้แล้วก็ออกได้นะ ไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมนะครับ บอร์ดปุ๊บนะครับ แล้วก็เป็นอันที่เป็นฝาครอบมอเตอร์ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวขาวๆอันนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็จะไปติดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำการยึดมอเตอร์นะนะครับ มอเตอร์ที่เราใช้ก็เป็นตัว N ยี่สิบ ตัวเล็กแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็จะทำให้รถเราคันเล็กลงนะนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด แล้วก็จะมีทำล้อหน้าขึ้นมา ก็คือเป็นตัวนี้ล้อหน้าผมใช้เป็นลูกกลิ้งแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกกลิ้งเหล็กนะครับ ใช้แบบนี้เพราะอยากให้มันถ่วงข้างหน้าให้มันหนักด้วยนะ ส่วนเซ็นเซอร์อะไรเดี๋ยวอาจจะต้องเอ่อตัดออกมาแล้วเดี๋ยวมาวัดทีเดียวนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเซ็นเซอร์มันจะยืดหยุ่นอะไม่ตายตัวแต่อาจจะเจาะรูที่บอร์ดไว้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราจะปริ้นแบบนี้มานะ แล้วเดี๋ยวไปแปะบนฟิวเจอร์บอร์ดกันนะครับผม ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ พิมพ์ออกมานะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทาบแบบดูก่อนนะครับ ก็คือบอร์ดตัวนี้นะครับ จะวางไว้ตำแหน่งแบบนี้เนาะนะครับ เพราะว่า Microbit เขาจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ล้อล้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่พอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ตำแหน่งล้ออยู่ตรงประมาณตรงนี้นะ เดี๋ยวขอตำแหน่งมอเตอร์นะครับ เอาบอร์ดออกไปก่อนนะครับ เอารูมอเตอร์มาทาบดู เอาตรงนะครับ ตรงทุกอย่างนะนะครับ จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ล้อมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไอ้รูที่เราเห็นตรงนี้เหลือเนี่ยก็คือผมทำไว้ก่อนนะ เป็น mark เผื่อจะเอาไว้ยึดตัวเซ็นเซอร์นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแบบเนี้ยไปแปะลงบน เอ่ออะคริลิกใสนะนะครับ ส่วนอะคริลิกใสก็ไปเลือก สีเลือกอะไรเลือกความหนาได้เลยนะนะครับ แต่อันนี้ที่ผมใช้ผมใช้หนาประมาณสี่มิลถึงห้ามิลนะครับผม ครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับผมผมใช้ตัว Tcrt ห้าพัน นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ก็อันนี้ไปเลือกได้นะครับนี่นะนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนเนาะเนี่ย อันนี้คือรูที่เรา mark ไว้เนาะนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราค่อยมาปรับแต่งทีนึงนะครับ ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเส้นของเราอ่ะ เส้นที่เราเอาไว้ใช้ track เส้นนะครับ มันจะกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ เนี่ยมันก็จะแทบพอดีเลยนะ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เอ่อ ทำสติกเกอร์ขึ้นมาแล้วนะ เป็นแบบเนาะ เอาไว้เจาะรูแล้วก็เอาไว้ตัดขอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสติกเกอร์เนี่ยแปะบนอะคริลิก ตัวนี้นะ เพื่อที่เราจะทำให้มันเป็นแบบเนาะ เดี๋ยวตอนผมติดเสร็จนะ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันเป็นรูปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดเจาะรูตามแบบ ผมก็จะลอกยกอันนี้ขึ้นมาติดตรงนี้นะ ถ้าใครไม่มีสติกเกอร์ก็ใช้กระดาษก็ได้นะ แล้วก็เอากาวทาข้างหลังนะครับ แล้วก็มาแปะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลอกออกเนาะ แล้วเราก็จะลอกอันนี้ออกนะครับ นี่นะครับ นะครับ ตอนนี้ไอตัว ร่างที่เราทำเนี่ยมันก็จะมาติดอยู่บนนี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปทำการตัดนะนะครับ ตามรอบนี้นะครับ แล้วก็มาเจาะรูตามรูตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนอะคริลิกอันนี้ผมเอาแผ่นที่มันเหลือใช้มาทำนะ เพื่อนๆท่านไหนที่แบบ จะเอาเป็นสีอะไรก็ไปซื้อกันได้นะครับนี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรารอไปตัดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดกันนะครับนี่นะ ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้ว ใครจะใช้เป็นเลื่อยอย่างเดียวก็ได้นะ แต่นี่คือผมใช้เครื่องมือทุ่นแรงนะ ก็จะมีเครื่องเจาะ นะครับ แล้วก็มีตัวไว้ขัดมุมเนาะ แล้วก็จะมีตัวตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดก่อน ตัดออกมาก่อนให้เป็นแผ่นเล็กนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาฉลุนะ จะใช้เป็น เอ่อเลื่อยฉลุนะครับ ในการ ฉลุนะครับ ตามร่องมุมนะให้มันโค้งนะ นะครับ อยากทำให้มันสวยหน่อยนะครับ นี่ อันนี้คือคันแรกนะ ยังแบ่งพื้นที่ไว้ทำอีกคันหนึ่งได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอะคริลิกที่มันเหลือใช้นะนะครับ ผมก็ เอามาทำแบบเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการ ตัด ได้ตามรูปตามที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่นะนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะรูเนาะนะครับ ก็เป็นนั้นเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปประกอบกันนะครับผม อ่าครับ ตอนนี้นะครับก็เอามาเตรียมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าอ่าอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาก็จะมีแค่นี้เองนะ มีแค่มอเตอร์แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์นะ ที่เราจะประกอบเข้าไปในตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวในส่วนของฮาร์ดแวร์มันก็มีแค่ตัวขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัว ที่เอาไว้เซ็นเซอร์ ในส่วนของตัวบอร์ดนะ ผมจะไม่ทำการยึดน็อตนะ ผมจะใช้ตัวต่อเลโก้แบบนี้นะครับนี่นะ เป็นเลโก้แบบนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวบอร์ดนะครับที่ผมใช้เนี่ยนะครับ มันจะมีรูนะครับของเลโก้อยู่แล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะนะครับ ไปจ้ำกับตัวของบอร์ดที่เราเจาะรูไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการออกแบบนะครับ ผมออกแบบไว้เป็นแบบนี้เนาะนะครับ ให้ง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็เวลาน้องๆ หรือว่าเด็กๆไปเล่น หรือว่าลูกผมเองเนี่ยไปเล่นนะครับ สามารถถอดตัวนี้ออกไปได้ ไม่อยากทำให้แบบต้องมานั่งไขไขเข้าไขออกอ่ะให้ดึงออกแล้วก็เสร็จเลยนะครับผมนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ก็ติดไว้กับตัวแผ่นนี้เลยเอาไว้เป็นบอร์ดทดลองนะครับ เอาไว้ทดลองเขียนโปรแกรมนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ผมก็จะดึง นะครับ ในส่วนของ เนี่ยครับพวกพลาสติกอะไรออกมาแล้ว เพราะไม่ได้ใช้แล้วนะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเจาะอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับนะครับ ผมก็จะแกะออกนะเพราะว่าไอ้ติ๊กเกอร์เนี่ยเราทำไว้แค่เป็นแบบ ในการตัดแล้วก็การเจาะเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยพอเวลาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแผ่นสีนี้ อันนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งในส่วนของตัวมอเตอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มอเตอร์ก็คือแบบนี้นะครับ ติดแบบนี้อยู่แบบนี้นะครับ ก็คือเอาน็อตนะ ใส่เข้าไปได้เลยนะ ตามปกติแบบนี้นะครับ น็อตจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไปในส่วนของตัวมอเตอร์แบบนี้นะครับ คือถ้าเราออกแบบให้มันตรงอ่ะ มันแทบไม่ต้องปรับตั้งอะไรเลยนะ มันจะตรงมาเลยนะครับผม ครับ ถ้าเราออกแบบในคอมหรือว่าใช้ตัวในส่วนของแบบในการตัดเจาะเนี่ยมันก็จะตรงแบบเนี้ย เวลาประกอบมันก็จะง่าย แล้วก็ได้ศูนย์ด้วยนะ เวลาที่รถเราวิ่งเนี่ยมันก็จะตรงนะครับผม พอตรงแล้วเราก็บีบไว้นะ แล้วเราก็ทำการไขให้มันอยู่เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของชุดขับเคลื่อนนะ ส่วนสายไฟนี่เดี๋ยวเราเก็บไว้งี้ก่อนนะครับ อาจจะต้องตัดแล้วก็เชื่อมสายใหม่นะ เดี๋ยวค่อยมาทำนะครับ ต่อมานะครับ ก็ในส่วนของล้อล้อหน้านะ ผมก็จะติดตัวนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยครับที่ผมเลือกใช้เป็นล้อลูกตุ้มเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกตุ้มเนี่ยมันมีน้ำหนักครับเวลาที่เราทำตัวช่วง body มันสั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เราเอาล้อมาตรงกลางหรือว่าใกล้จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับมันจะทำให้รถมันยกล้อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกล้อแบบนี้นะเพื่อที่เวลามันกลิ้งมันก็ง่ายด้วยแล้วก็มันมีน้ำหนักนะมันก็ถ่วงได้นะครับผมนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ล้อเข้าไปนะนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่ล้อเข้าไปก็เริ่มเห็นเป็นตัวรถแล้วแหละ คืออันนี้ผมตอนที่วาดแบบผมก็วาดลงในกระดาษแล้วก็เอาล้อมาเสียบนะแล้วก็กะระยะอะไรเสร็จ เขียนตามแบบแล้วก็มาประกอบเนี่ยมันก็จะเสร็จแบบนี้เลยนะไม่ต้องมานั่งปรับแต่งอะไรเยอะแยะนะครับผมใส่ล้อเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่เท่ปะ นี่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับผมก็ถอดล้อมานะเพราะว่าผมจะต้องการตั้งระดับให้มันได้ได้ระนาบนะกับพื้นนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยนะครับถ้าเราใส่ไปแบบนี้เลยนะครับหน้ามันจะทิ่มลงแบบนี้นะครับผมก็เลยเอาน็อตตัวยาวนะมาล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็เหลือน็อตตัวเมียตรงนี้ไว้นะครับ แบบนี้แล้วก็เอาน็อตตัวเมียเนี่ย นะครับลองแหวนอีกทีนึงแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะหมุนตัวนี้นะครับในการตั้งระดับได้นะครับ มันก็จะอยู่ในท่าแบบนี้ผมก็จะเสียบเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีระยะห่างแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะวางกับพื้นนะครับเราก็จะตั้งนะเพราะว่าตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันจะเชิดแล้วนะครับครับนี่นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คือตรงนี้มันสามารถปรับระดับได้นะครับผมตอนนี้นะครับก็คือรถได้ระดับแล้วนะครับผมนะครับก็คือจะเรียบไปกับพื้นแล้ว นะครับแบบนี้เนาะนะครับตอนนี้ก็จะเสร็จหมดแล้วนะนะครับเหลือจะติดเซ็นเซอร์เข้าไปข้างล่างตรงนี้ นะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับผมก็เจาะรูไว้เนี่ยเห็นไหม จริงๆเจาะเยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่คือนี้ผมเจาะไว้แบบประมาณนี้นะครับ เอาไว้แบบว่าลองดูก่อนนะครับว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนเนาะเนี่ยมันเลื่อนได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไป adapt ยังไงเนาะเดี๋ยวจะลองแบบนี้ดูก่อนนะครับถ้าแบบนี้วิ่งแล้ว work นะครับก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับถ้าไม่ work เราก็ขยับถอยหลังไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลองแบบนี้ดูก่อน นะครับแล้วก็อาจจะต้องขยับระยะระยะห่างของตัวเซ็นเซอร์นะให้มันใกล้พื้นมากที่สุดนะครับประมาณเอ่อถ้าให้ดีนะประมาณไม่เกินห้ามิลลิเมตรเนาะนะครับก็จะสามารถปรับได้ง่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองดูระยะประมาณนี้นะครับพยายามตั้งให้ตัวเซ็นเซอร์กับพื้นเนี่ยมันใกล้ๆกันนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ล็อกน็อตสองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูนะครับข้างล่างก็จะเป็นแนวๆแบบนี้นะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์แค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับนี่แค่นี้เลยนะ นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องใส่บอร์ดเข้าไปแล้วก็มาตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับให้มันทำงานเนาะนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับผมนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็แค่นี้แล้วก็เอาบอร์ดมาจ้ำใส่ดูก็ได้ครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเราใส่เข้าไปที่ตัวของเอ่อบอร์ดตัวโครงก่อนได้นะครับเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยมันจะปักอยู่แบบนี้นะครับ คือมันมันดีตรงที่ว่าเราถอดง่ายไงเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งแบบไขน็อตเข้าไขน็อตออกครับ แล้วก็ตัว Microbit จะอยู่ข้างหน้ารถแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เช็คนิดนึง ระวังอย่าให้น็อตตรงนี้นะ นะครับ มันไปโดนกับบอร์ดตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือพอดีนะไม่โดนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผมลองเอา Microbit มาต่อนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ น่ารักไหม เห็นไหม ครับ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างของตัวรถนะ ถ้าใครที่อยากให้หน้ารถมันทิ่มกว่านี้นะครับ ก็มาปรับน็อตตรงนี้นะครับ น็อตที่ผมทำการต่อไว้ตรงนี้นะครับ แต่เนี้ยคือผมเอาระดับระนาบนะ ให้มันขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็สังเกตเซ็นเซอร์นะ เนี่ยเซ็นเซอร์มันจะอยู่ห่างจากพื้นเนี่ยไม่เกินห้ามิลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันห่างเกินไปบางทีความเข้มแสงนะครับ มัน คือมันจะอาจจะทำงานเพี้ยนอะนะครับพูดง่ายๆนั่นเองนะครับ ถ้าให้ใกล้แบบนี้นะครับ ก็เป็นดีที่สุดนะครับ แล้วก็ดูระยะห่างของ วี อาร์ ตรงนี้ด้วยนะ อย่าให้มันขูดพื้นนะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องของบอร์ดเนี่ยมันไม่โดนเห็นปะเห็นไหมมันไม่โดนกับตัวพื้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองอต่อเซ็นเซอร์แล้วก็ต่อสายไฟตรงนี้เข้าไปที่บอร์ดนะครับ ก็คือจะเอาตำแหน่งเดิมเลยนะ เราจะใช้ pin เดิมเลย นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเขียนโปรแกรมใหม่ เราจะเอา pin ตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะใช้เป็นของ พี สิบสี่ กับ พี สิบสอง เนาะ ส่วนมอเตอร์ก็ใช้เป็นด้านฝั่งนี้นะนะครับ ด้านฝั่งข้างหลังตรงนี้นะครับ แต่อาจจะเขียนใหม่นะ เดี๋ยวมอเตอร์ผมอาจจะเขียนใหม่ให้มาออกฝั่งนี้ นะครับ กับฝั่งนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องอ้อมสายเนาะนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนสายไฟแล้วนะ ตัวนี้ให้เป็นแบบสอง pin แบบนี้เพื่อที่จะทำการจำมาที่ตัวบอร์ดนะ เดี๋ยวผมจะย้ายพอร์ตนะ นะครับ ให้ไปใช้ตัว คนละฝั่งแบบนี้เนาะนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บสายไฟนิดนึงนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เดี๋ยวล้อมันจะพันนะ ผมอาจจะต้องเจาะรูตรงนี้เพิ่มรูหนึ่งเพื่อจะเอาสายไฟนะร้อยขึ้นมาตรงนี้นะครับร้อยขึ้นมาข้างบนเพื่อจะมาต่อตรงนี้นะสองฝั่งนะครับ ไม่อยากให้เขามา อ้อมตรงล้อนะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเจาะรูตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องแก้แบบนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ผมไปเจาะรูแล้วนะนะครับ เจาะรูตรงนี้แล้วนะครับ เอาสายไฟร้อยขึ้นมาข้างบนแล้วจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับสายไฟมันก็จะไม่มาพันอยู่ข้างล่างแล้วอ้อมขึ้นนะครับ เวลารถวิ่งเนี่ยมันก็จะหมดโอกาสที่สายไฟจะไปพันกับล้อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เอามาต่อเข้าที่พอร์ตที่เราต้องการ นำไปโปรแกรมได้เลยนะครับ ผมก็จะมาใช้พอร์ตคนละฝั่งแล้วกันเนาะ เป็น เอ็ม สอง กับ เอ็ม หนึ่ง นะ เอ็ม สอง ก็คือด้านซ้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คดูอีกทีนะครับ ว่าสัญญาณมันมาถูกไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกเราก็แค่กลับขั้วนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าสายไฟที่เรามาต่อที่บอร์ดเนี่ย มันจะ ดีกว่านะ แล้วก็ไม่พันกันนะครับ แยกแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ก็คือจะใช้เป็นสาม pin แบบนี้นะ ผมก็จะร้อยเข้าไปที่รูของมอเตอร์นะ ใช้รูเดียวกันไปเลยนะ ได้ไม่ต้องเจาะหลายรูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอามาต่อ ที่ตัวขาของเซ็นเซอร์นะครับ เรียงให้ดีนะ มันก็จะมี ground โวลต์แล้วก็ตัว S นะครับ ก็คือ Signal เนาะ อ่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็ดูสายให้ดีนะ ว่าจะเอาสายเส้นไหนเป็นสัญญาณเนาะนะครับ แล้วก็ใส่กลาง สายตัวกลางจะเป็นไฟบวกเนาะนะครับ ครับสายริมนะครับ จะเป็นสายสัญญาณเนาะนะครับต่อเข้าไปแบบนี้ ครับจากนั้นก็ พอเราต่อเสร็จนะแบบนี้นะครับ เราก็ร้อยสายไฟนะ ครับร้อยสายไฟจากล่างขึ้นบนไปได้เลยนะครับ ร้อยขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าด้านล่างนะครับ มันก็ไม่ได้เกะกะเห็นปะเนี่ยมันก็จะพอดีเลยเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรที่มันห้อยลงมานะครับ เราร้อยขึ้นมาข้างบนหมดนะครับ แค่นี้แล้วก็ไปต่อที่พอร์ตสิบสี่เนาะ นะครับ แล้วก็ไฟอะไรก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะนี่ครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็ต่อเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายก็มาต่อนะครับ ฝั่งนี้เนาะนะครับ pin สิบสองนะครับ มันจะเล็กนิดนึงนะตรงนี้นะ ต้อง เอ่อค่อยๆใส่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ต่อเสร็จหมดแล้วนะครับ ครับอาจจะจัดสายเพิ่มนิดนึงนะ ให้มันแบบไม่เกะกะเนาะนะครับโอเค ตอนนี้ก็ จัดสายเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ครับ ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ด้านบนเนาะนะครับ สายเซ็นเซอร์สองเส้นมาเข้าที่ pin ที่สิบสี่กับสิบสองเนาะ แล้วก็เราแยกฝั่งมอเตอร์นะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่ไป set set ค่าในส่วนของเซ็นเซอร์นะนะครับ ระยะห่างแล้วก็ ตัวโปรแกรมนำ Microbit ไปแก้โปรแกรมนิดนึงแล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามา test เซนเซอร์นิดนึงนะครับเนี่ยครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไฟติดนะ เวลาที่เราเอา มือไปตัดแสงมานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วลองมา detect บนเส้นสีดำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อน นะครับ ผมจะเลื่อนรถนะ ให้มันไปอยู่ตรงสีดำนะ ไฟต้องดับนะเห็นไหมมันดับเห็นปะ นะครับ นี่นะครับ ดับเหมือนกันนะนะครับ พอเลื่อนไปปุ๊บมันก็ติดนะครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็แก้แต่ตรงพอร์ตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คือ ทุกอย่างนะครับ เซ็นเซอร์อะไรมันก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะนะครับ ตอนที่เราไม่เหยียบเส้นเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดเซ็นเซอร์เนี้ยมันเจอสีขาวๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะติดเดินหน้านะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเส้นใดเส้นหนึ่งไปเหยียบสีดำปุ๊บมันหยุดปุ๊บเนี่ยล้อมันก็จะกลับทางเห็นไหมนะครับ เห็นปะ เห็นปะมันจะหมุนกลับทางนะครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมการทำงานเหมือนเดิมครับ แค่เราสลับพอร์ตนะครับ จากมอเตอร์ตรงเนี้ยนะครับ พอร์ตเดิมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นฝั่งเดียวเนาะนะครับ เนี่ยเจ้าคันเนี้ยพอร์ตมันจะอยู่ฝั่งเดียว นะครับผมย้ายมาเป็นสองฝั่งเพื่อสะดวกในการร้อยสายไฟนะก็ย้ายพอร์ตนะครับเขียนโปรแกรมแค่ย้ายพอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือถ้าเขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไปว่าถ้าเรายกรถขึ้นเนี่ยนะครับ ยกรถขึ้นก็คือไฟดับนะ นะครับ ไฟดับสองดวงนะครับ เวลาที่เซ็นเซอร์สองตัวนะครับ ไฟดับนะครับ ก็คือสั่งให้ตัวมอเตอร์เนี่ยหยุดทำงานนะ เมื่อไหร่ที่เราเอารถไปวางอยู่บนกระดาษขาวนะครับ หรือว่าบนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสีขาวแล้วมันสองอันพร้อมกันนะครับ รถมันจะเดินหน้านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยถ้ายกขึ้นปุ๊บนะครับ มันก็จะดับนะ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับนี่นะเซ็นเซอร์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เจ้าเซ็นเซอร์นะครับ Tcrt ห้าพัน ตัวนี้นะนะครับ เขาส่งสัญญาณนะครับออกมาที่ขา S ตรงนี้นะ pin ที่เขียนว่าตัว S ตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณนะ เวลาที่เขาจ่ายออกมานะครับให้เราสังเกตที่ตัวบอร์ดนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ตัวบอร์ดตอนนี้นะครับ ถ้ามันหรี่ๆอย่างเงี้ยคือมันแสดงว่ามันไฟดับนะจริงๆมันต้องดับสนิทนะครับ แต่อันนี้คือมันหรี่อยู่นะนะครับ ถ้ามันติดคือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ถ้ามันติดคือจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับสถานะในการทำงานของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเอาวัตถุที่มีเป็นพื้นสีขาวอ่ะหรือว่ากระดาษอะไรแบบนี้นะเนี่ยกระดาษเนี้ยนะครับ มาแตะเนี่ยนะครับ ไฟมันจะติดขึ้นมานะครับ อ่าเปรียบเสมือนเนี่ยอย่างผมเอามือนะไปบังเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ อย่างนี้นะ เจออะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบออกขาวๆแบบเนี้ยนะครับ แล้วไปบังเขาเนี่ยนะครับ ไฟมันจะติดขึ้นมานะนะครับ ถ้าไฟติดอย่างเงี้ยนะครับ คือตัวบอร์ดเนี่ยมันจะจ่ายสัญญาณศูนย์นะ ไปที่สายช่องที่เป็นตัว S อันนี้ก็คือวิ่งไปตามสายแล้วไปเข้าพอร์ตที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ ให้มันรับค่าเนาะ นะครับ ในกรณีเดียวกันถ้าไฟมันดับครับ ถ้าไฟมันดับเนี่ย ตัวสัญญาณตรงนี้มันจะจ่ายหนึ่งออกมาครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาสถานะตรงนี้ ไป control ตัวมอเตอร์ได้นะ ในกรณีที่อย่างเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยปุ๊บเนี่ยครับ ถ้าเราเอาเนี้ยวางไว้บนกระดาษสีขาวนะครับ เนี่ย เราจะสังเกตได้นะครับว่าเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะไฟมันจะติดนะ นะครับ พอไฟมันติดเนี่ยคือมันจ่ายศูนย์ไง แล้วผมก็สั่งให้โปรแกรมอ่ะ ถ้าเซ็นเซอร์สองข้างเป็นศูนย์ให้มอเตอร์สองอันเนี้ยเดินหน้านะครับ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ไปเหยียบเส้นปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วไฟมันดับเนี่ยนะครับ พอไฟมันดับปุ๊บมันจะจ่ายหนึ่งครับ พอมันจ่ายหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้รถสถานะมันอยู่ที่ทิศทางนี้ที่มันบิดเบี้ยวนะ เราก็สั่งให้มันมอเตอร์เนี่ยนะครับ มันดึงกลับนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะดึงกลับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะดึงรถกลับนะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะดึงรถกลับเห็นไหมฮะ สังเกตนะ เดี๋ยวผมจะดูกระดาษแผ่นนี้ดีๆนะ ถ้าผมวางรถเอียงๆแบบนี้นะ เดี๋ยวกระดาษอ่ะ มันจะหมุนกลับมาทางตรงเองนะครับ เห็นปะ เนี่ยครับ เนี่ย นะครับ มันจะหมุนกลับมาทางตรงเอง มันล้อหลังมันจะดึงรถกลับเห็นปะมันเหมือนกับว่าตรงนี้ไปเหยียบเส้นสีดำแล้วมันจ่ายหนึ่งไง ตัวบอร์ดมันก็รู้ปุ๊บเราเขียนโปรแกรมให้ล้อเนี่ยมันถอยหลังปุ๊บมันก็จะดึงรถกลับมาทางนี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ฝั่งขวามือของผมเนี่ย หรือว่าฝั่งซ้ายของตัวรถนะ มันเหยียบเส้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะจ่ายหนึ่งไปครับ ครับ พอมันจ่ายหนึ่งไปทีนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็สั่งให้ตัวล้อฝั่งเนี้ยมันดึงรถกลับครับ เพื่อให้หน้ารถมันฉกกลับมาทางตรงเหมือนเดิม แค่นี้เองนะครับ เหมือนเดิมเนาะนะครับ แล้วพอยกขึ้นมาเนี่ย พอไฟดับสองข้างแบบนี้นะครับ เราก็สั่งให้รถมันหยุด เราสามารถสัญญาณพวกนี้ไป control ได้เนาะนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของโปรแกรมหน่อยนะครับ ว่าผมแก้ตรงไหนบ้างเนาะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็คือเป็นอันเดิมนั่นแหละนะครับ ที่ผมเขียนให้กับเจ้ารถคันนี้นะ ทีนี้นะครับก็คือว่านะครับ เราก็มาแก้แค่ตรงมอเตอร์ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ตรงคำสั่งที่มันเปลี่ยนพอร์ตของมอเตอร์ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ ทำให้รถวิ่งได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้นิดนึง นะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ซ้ายเป็นหนึ่งขวาเป็นหนึ่งนะครับ ให้นะครับ มันหยุดนะครับ แค่นี้นะครับ โปรแกรมผมทำแค่นี้เองนะครับผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เลือกเซนเซอร์นะเนี่ยก็อันนี้เป็น loop ธรรมดาเนาะนะครับก็เรากำหนดไว้ว่าเซนเซอร์ข้างซ้ายนะครับกับข้างขวาเนาะก็ตรงนี้นะสมมติว่าเซนเซอร์ด้านซ้ายตรงนี้นะเป็นศูนย์ตรงนี้แล้วก็ด้านขวาเป็นหนึ่งก็คือตรงนี้นะถ้าตรงนี้มันเป็นหนึ่งนะครับ นะครับแสดงว่ามันเหยียบเส้นนะ นะครับไฟมันจะดับไฟดับปุ๊บมันจ่ายหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็สั่งให้มัน turn ขวาแสดงว่ารถตอนนี้มันบิดซ้ายอยู่ถูกป่ะเนี่ยมันบิดไปทางซ้ายแล้วก็ให้มันเลี้ยวขวานะครับในกรณีกลับกันถ้า เซนเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งนะครับก็แสดงว่ามันเหยียบเส้นเนาะนะครับไฟดับเนาะมันก็จะจ่ายหนึ่งมาปุ๊บรถมันจะบิดไปทางขวาใช่ไหมแล้วก็ให้มันขืนกลับมาทางซ้ายแค่นี้ครับเนี่ยนะครับแล้วถ้าไม่เหยียบเลยก็ให้วิ่งตรงนะครับก็ประมาณนี้โปรแกรมมันจะทำงานคล้ายๆอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะมาปรับแต่งลูกเล่นให้ไฟขึ้นนะครับให้แสดงลูกศรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวตัวเนี้ยก็คือผมก็เอาโปรแกรมเนี้ยก๊อปมาแล้วก็ให้มันเวลามันเลี้ยวซ้ายเนี่ยเนี่ย นะครับถ้าเซ็นเซอร์เนี้ยเหยียบ นะครับเนี่ยเลี้ยวซ้ายเห็นปะก็คือตรงนี้เหยียบเส้นนะนะครับถ้าฝั่งนี้เหยียบเส้นนะครับเนี่ยไฟก็จะดับมันก็จะเลี้ยวขวาเห็นปะนะครับแค่นี้ก็อันนี้ก็คือเราไปเขียนเพิ่มได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเอาไปวิ่งจริงๆดูในสนามเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับถ้าเพื่อนๆที่ไหนที่เอาไปลองหรือว่าเอาไป test แล้วรู้สึกว่ามันจับเส้นสีดำไม่ค่อยแม่นนะให้เรามาปรับ volume ตรงนี้นะหมุนมาตาม ทวนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้เนาะนะครับหมุนมาแบบนี้ทวนเข็มมาฝั่งนี้นะครับให้มันเข้มขึ้นนิดนึงนะมันก็จะทำให้รถวิ่งง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเราลองดูครับไม่รู้ว่าจะหลุดไหมนะครับ นะครับเนี่ยเวลามันโดนดำนิดนึงมันก็จะ เอียงเลยนะครับตามโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ เนี่ยครับโปรแกรมมันเขียนโอเคแล้วล่ะครับแต่ว่าทีนี้อยู่ที่ตัวฮาร์ดแวร์นะครับว่า ความเข้มของเส้นเนี่ยนะครับกับเนี่ยมันจะหลุดอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่มันจะหลุดนะครับ นะครับ บางทีอาจจะต้องไปปรับเพิ่มอีกนิดนึงนะให้มันไวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเราก็ดูว่ามันเลี้ยวซ้ายแล้วมันหลุดหรือว่าเลี้ยวขวาแล้วมันหลุดนะครับเนี่ย ครับแต่นี่ของผมอาจจะต้องไปปรับเพิ่มนิดนึงในตัวที่เลี้ยวซ้ายเนาะที่มันยังหลุดอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูโค้งข้างหน้าครับ ก็เล่นได้แล้วแหละครับเนี่ยใช้ทำงานได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นปะ อาจจะต้องปรับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ปรับเพิ่มให้มันแก่ขึ้นมาอีกหน่อยนะเดี๋ยวดูว่าจะหลุดไหมแล้วครับตะกี้รอดตรงนี้แล้วนะครับ อ่ารอดนะครับต้องปรับให้มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะเหมือนก็ปรับไอตัวยิงแสงครับให้มันจ่ายความเข้มออกมาเยอะหน่อยครับพอเวลามันโดนเส้นสีดำเนี่ยมันก็จะ detect ได้ดีกว่าเนาะเนี่ยครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เวลาเราทำโปรแกรมเราก็ต้องดูในส่วนของทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับนี่นะ อันนี้ก็วิ่งได้น่าจะปกติแล้วนะครับ เมื่อกี้มันหลุดตรงนี้นะนะครับไปดูโค้งมันเล็กมากนะครับ นี่นะครับ อ่าได้แล้วนะครับแสดงว่าเมื่อกี้เราบิดขึ้นมานิดนึงนะให้มันเข้มหน่อยนะครับ เนี่ยครับต้องปรับแต่งกันนิดนึงนะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่ากำลังไล่บี้กันอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ คันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกที่เราทำนะ เป็นรถยำนะ รถยำอะไหล่ ส่วนคันนี้เป็นรถที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เราทำในคลิปนี้เนาะ นี่นะครับ
ซึ่งหนูก็โดนขโมยแผงมาเบอร์นี่แหละ
นี่ครับเล่นกันนะพ่อลูกสองคนนะครับ เขียนโปรแกรมให้รถมาแข่งกันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไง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 
ระวังโดนแล้วกันล่ะ
เป็นไงนี่นี่เป็นไงเท่ปะเท่ปะ
อ้าวอ้าวอ้าวได้นะได้นะ
อ้าวโดนแล้วโดนแล้ว
ได้นะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยติดล้อหน้าก่อน ยิงยางที่ติดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่ดู
ตอน
สองคันนี้จะเลี้ยวไม่เหมือนกันนะ มอเตอร์ตัวนั้นจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ มอเตอร์เกียร์มันจะช้านะครับ
อืม มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะนะครับ
กำลังทำคันใหม่เลย
เฮ้ยเหมือนคันหน้าจะวิ่งช้าลงนะโดนชนแล้ว นี่โดนชนแล้ว
แบตจะหมดอะดิ
โดนชนแล้วโอ้ยโดนชนไปแล้วครับ
ฉันไม่สน ฉันจะออกสนาม
โอ้ยออกสนามไปแล้ว ออกสนามแล้วเข้าสนามไปเลยอ้าวย้อนสอนด้วย
อ้าวเรียบร้อย โดนแล้วหนึ่ง
ตายแล้วย้อนสอนด้วย
ข้ามเส้นไปเลยลูก
ตายแล้วย้อนสอนแล้วครับ ชนกันแล้วครับ
ว้า
ชนกันแล้วครับ
อ้าว
ฝนชนแล้ว
อ้า
โครม
ว
เอื้อ โอ้โห อ้าวแยกล่างแยกล่าง มันเจอเส้นที่ไหนมันไปตามนั้นแหละครับนี่ไงสนุกไหม เวลารถนะมันออกไปมันเจอเส้นนะ
เดี๋ยวนะถ้าเลี้ยวกันแล้วมันเจอแล้ว servo
มันเจอมันก็เข้าไปที่เดิม
ไม่แล้วติดโซน่าแล้วถ้ามันโดนเหมือนเห็นแผ่นอะไรเป็นแบนให้งัดขึ้นเลยดีกว่า
เออ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะอันนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะครับที่ทำขึ้นมานะเวอร์ชันแรกตัว Microbit จะไปอยู่ด้านข้างเนาะอันนี้ผมอยากให้เขามาอยู่ด้านหน้านะแบบนี้นะครับเผื่อเราให้เขาแสดงผลอะไรเราจะได้มองเห็นนะครับนี่นะนะครับแล้วก็คอนเซปต์เดิมก็คือว่าเราจะใช้ตัวของเลโก้นะในการยึด เราจะไม่ใช้น็อตนะมันก็จะสะดวกแบบนี้นะครับ โอเคเลยใช้ได้เลยนะก็ลองดูนะอันนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียกับน้องๆนะที่อยากทำรถ วิ่งตามเส้นนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะถ้ามีโปรเจกต์ ใหม่ๆเดี๋ยวจะมาลงให้ชมใหม่นะครับนี่นะอันนี้มาทำ นะครับเป็นรถวิ่งตามเส้นนะเอาไว้ศึกษาโปรแกรมเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วนี่นะครับ ไปแล้วนะครับ ครับบ๊ายบาย